ก็คืออันนี้เป็นอะไรคะ เป็นป้ายเหรอ DIY set คืออะไร
เป็นอะไรเหรอ
คือการเอากล่องกระดาษอย่างเงี้ยมาทำก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเหรอคะ หรือเปล่า
ไม่รู้ฉันไม่รู้ ฉันมาจากกรุงศรีอยุธยาศรีรามเทพนคร ภาษาปากีสอ่ะใครจะไปฟังรู้เรื่อง
คุณคะคุณคะ บอกไว้ก่อนนะบางช่วงบางตอนมีคำไม่สุภาพทำขึ้นมาเพื่อคอนเทนต์เพื่อความบันเทิง อย่าคิดเยอะ
เย็น คุณหลวงไปไหนมึงเห็นหรือเปล่า
มีทราบได้เจ้าค่ะ
แล้วมึงทำอะไร
ก็ถอนหญ้าให้คุณผู้หญิงไงเจ้าค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้หัดขึ้นเสียงใส่ฉันหรือ
ได้เจ้าค่ะ เย็นขอโทษเจ้าค่ะ
สามหาวมาก
คือยังไง อย่างเงี้ยเหรอสามหาว ก็คือวันนี้เอียนจะพาคุณผู้หญิงสาลี่เนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือศรีอยุธยาราชธานีไทยซึ่งเราจะแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ยตึง
มาขนาดนี้
เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือศรีอยุธยาราชธานีกันดีกว่าค่ะเชิญคุณผู้หญิงเดินค่ะว้ายจะใบหลุดค่ะ ก็คือ โอเคอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คืออันนี้เป็นอะไรคะเป็นป้ายเหรอ DIY set คืออะไรคือการเอากล่องกระดาษอย่างเงี้ยมาทำก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นอะไรเหรอ
หรือเปล่า
ไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันมาจากกรุงศรีอยุธยาศรีรามเทพนคร ภาษาปากีสอ่ะใครจะไปฟังรู้เรื่อง
เข้าร้านก็ต้องสร้างสุขอนามัยที่ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะล้างมือล้างไม้ล้างตะตุ่มล้างซอกนะคะให้สะอาดสะอ้านนะคะคุณผู้หญิงค่ะ
ให้สะอาด ล้างหน้าด้วย
อาฉีดเลยค่ะอุ๊ยอุ๊ย ฉีดจริงด้วย อุ๊ยร้านเขาก็ใหญ่โตกว้างขวางบานบริสีสโมสรนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ย
ใหญ่โตก็พอแล้วไหม
เกินไป เนี่ยเมนูเขาต่างๆมากมายนะคะหน้าร้านกินก๋วยเตี๋ยวมาหอมยั่วยวนมากๆแล้วตอนนี้ก็หิวแล้วเอางี้ดีกว่าเรามาสั่งของกินเล่นกันดีกว่าที่ประกอบไปด้วยต่างๆตรงนี้
โอ้โหมันเยอะมากกินได้หมดเลย
นะ
พี่ค่ะพี่ค่ะสั่งของหน่อยค่ะ
ก็สมชื่อกับคำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเพราะอยู่ในเรือนะคะ
มาเป็นเรือเลยจ้า
อันนี้มีไม้พายไหมคะคุณพี่ไม่มีเนาะโอเคมีไว้ตีหัวมึงเนี่ยนะ
อ่ะแซวแซวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแซว
น้ำนิ่งไหลลึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวใจเรือจะไปก๋วยเตี๋ยวใครอยากโดนลุกขึ้นมาแจว โอเคเราจะกินแค่นี้ไม่ได้เราต้องมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเพราะว่ามาร้านก๋วยเตี๋ยวคงไม่มีใครมาสั่งกะเพราหมูกรอบหรอกนะคะ
ทำไม เอากะเพราหมูกรอบค่ะ
อ่ะ คนอื่นนี่ มึงเรียกเขา
เออ
มึงเรียกค่ะ
พี่ขา
สั่งก๋วยเตี๋ยวค่ะคุณพี่
พี่ค่ะสั่งก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ไม่เห็นเนาะไม่เห็นลูกชิ้นหมูปิ้งอันนี้หอมมากๆเป็น feel แบบย่างแบบกลิ่นหอมกำลังดีอ่ะขอกินก่อนไม้หนึ่งแล้วกัน
อ่ะไหนหนึ่งคำปึ้ง
มึงก็ไปแบบอร่อยจนไม่อยากพูดปะ ก๋วยเตี๋ยวเรือของเรามาแล้วนะคะนี่มีอะไรบ้างคะคุณพี่
เส้นเล็กหมูค่ะ แล้วก็อุด้งเนื้อ
อาชิมก่อน
อ่ะไหนชิม
อุ้ยไม่ต้องปรุงดูดิยังเด้งดึงอยู่เลยอ่ะ ดีอ่ะ
เป็นไงแม่กินคำเดียวก็หมดถ้วยแล้วว่า
มึงอร่อยอ่ะอีก3ชามได้ปะ
อันนี้เป็นเส้นอูด้งนะคะของทางร้านบอกเลยว่านี่คือเมนูพิเศษมากๆนะ เส้นแบบเหนียวหนึบแล้วก็นุ่มอ่ะโดยรวมคือโอเคมากแบบ feel เหมือนเราอยู่แบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแม่
มาเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำบ้างดีกว่านะฮะใครสาวกเส้นเล็กก็กดหัวใจมาให้ทีหนึ่งนะฮะ
จริงแม่หยุดก่อนอย่าเพิ่งกินมันจะต้องกินคู่กับนี่ไหมกากหมูเจียวต้องบอกเลยว่าคือที่สุดเพราะว่ากากหมูเจียวของเขาเนี่ย คั่วเองเจียวเองเจียวเองทุกวันจ้ะและเจียววันละ20 โล
อู้ โรย
ไปเลยไปเลยว้าว เป็นไง
อืม
กากหมูที่แบบเจียวเองในทุกวัน
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อันนี้เป็นเนื้อนะจ๊ะแบบยั่ว
ยังไงไหนเล่าสิ ยังไงคะคุณผู้หญิง
เตรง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  ไม่ห้ามเหรอ
ไม่ห้าม เรามาฝั่งของ appetizer กันดีกว่าที่เขาเรียกว่าของกินเล่นหรืออาหารเรียกน้ำย่อยเนี่ยฮะตัวแรกขอกินอันนี้ก่อนเลย
อุ้ย
อร่อยอ่ะ
นี่อันนี้เลยเป็นลวกจิ้มเนื้อไทยเฟรชนะคะเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูอุ้ยแบบบางมาก
อุ้ย
อุ้ยเนื้อเขาแบบนุ่มแล้วก็แบบละลายเข้าไปในปาก เอาแม่กินบ้างเถอะ
เขียวอยู่อีเหี้ย
ขอกินทางลำเลยได้ไหม
หมายถึงว่าเรือเหรอ กินแบบอีบามันไม่เลิศจ้ะต้องอย่างนี้จ้ะ
มันยังไงล่ะ อุ้ย แบบมันอร่อยไปหมดเลยอ่ะ
จ้วงเข้าไปเลย นี่ อุ้ยดีอร่อยหอมหอม ต่อไปนะเกี๊ยวกรอบห่อไส้แบบแน่นปังเต็มอิ่มกรอบกึก
โอ๊ย
กรอบจริงไม่ตกตา
เปล่าแม่เหยียบเท้าหนูทำไม
ก็คือระหว่างที่คุณได้กินเนี่ยก็จะได้ยินเสียงแบบเดลิเวอรี่ต่างๆร้องมากมายนะคะ
แม่แล้วเขามีสาขาอะไรบ้างรู้ไหมพูดมาเนี่ย
แต่ที่รู้ๆนะคะตอนนี้อยู่ที่สาขาเทเวศสาขาที่สามารถที่จะมาได้อยู่ซอย4อยุธยา11แล้วก็จะมีสาขาที่ซอยอารีด้วยนะคะ
และนอกจากนั้นก็ยังเหลืออีก2สาขาจ้าก็คือ
ตรงไหนบ้างคะ
นี่เลยสาขาอโศกและสาขาล่าสุด
ที่ไหน
บางขุนเทียนรู้จักไหมบางขุนเทียน
บางขุนนนท์
อ๋อบางขุนนนท์
ไม่
มันแล้วมันทำหน้าแบบจริงจัง
บางขุนนนท์
อ๋อบางขุนนนท์
เราต้องกินจนไม่ลืมพูดเลยเขาไม่น้ำให้เรากินด้วยเนี่ยคุณผู้ชมค่ะของฉันเป็นน้ำ
มึงเคี้ยวก่อนไหม
ชาน้ำเย็นจ้าของเราล่ะ
ของนี้นะคะน้ำเก๊กฮวยค่ะ
นะคะวันนี้ก็สตรีทสตางค์ก็ต้องขอบคุณ
แม่ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ นี่จ้ะอันนี้เป็นมันเชื่อมและอันนี้อะไร
มันเชื่อมนี่คือใครเชื่อมอะคะ
มันเนี่ย
ก็มันไงคะ
แล้วใครล่ะคะ
ก็มันไง
ใครอะ
กูอะไรกูเชื่อมเอง
ใครวะ อ๋อ
โอ้
กะทิหอมมาก อร่อยอ่ะ
ดีมาก อร่อยมากอร่อยมากเลยชอบมากเลยอ่ะ
อ่ะวันนี้เนี่ยขอบคุณคุณโบมมากๆที่ให้พวกเราได้มากินได้มารีวิวร้านดีๆแบบนี้ซึ่งอย่างที่ก้องกับประวานได้บอกไปว่าเขามี4สาขาเด็กขึ้น 4 สาขาตรงนี้ไม่มีที่ไหนบ้างคือไปกี่โมงก็ดูเองแล้วกันน้องก็ไม่จำเป็นต้องบอกนะคะก็สามารถที่จะมากินได้ของของเขาดีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งคาวและ
เขาอย่าไปบอกเขา หวาน
วันนี้ เอียนต้องขอตัวกลับลาชาวสยามทุกท่านนะคะก็ไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ
เออไปแล้ว
อะไรวะเนี่ยสำหรับวันนี้นะคะรายการ Street Style นะคะกินได้กินดีมีตังค์จ่ายก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้เรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
มีอะไรที่ฉันยังไม่กินบ้างไหมคะเนี่ย
แม่ก็ต้องลองชิม
มึงเอาบอกตรงนะกูกับมึงอ่ะใส่คอนแทคเลนส์แล้วเวลาอะไรเข้าตาถ้าเป็นพริกอ่ะมันทรมาน
เลอะเทอะไปหมด
ฉะนั้นอย่าตลกอุปกรณ์กูขอร้องถ้าเข้าตาคือเหี้ยเลย